นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้น รับประกัน 2 ปี เปลี่ยนให้ทันที ไม่มีซ่อม เติมเงินถูกที่สุดในไทย บายเติมแต้ม มั่นใจได้ 100% สนใจสั่งซื้อสินค้าทั้ง 2 อย่าง อยู่ที่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับ หรือ ROM นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมสุดพิเศษมานะครับผม ก็คือการทำ Sakura Poring Card นะครับผม พร้อมแหล่งฟาร์มเงิน แล้วก็แหล่งที่ drop ชิ้นส่วน Poring นะครับผม ทั้ง 2 แบบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรายละเอียดเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับผม อันดับแรกเลย เรามาดูที่เจ้าการ์ดก่อนนะครับผม วิธีสั่งทำการ์ดขั้นสูงนะครับผม ก็จะเจอเจ้าการ์ดตัวนี้นะครับผม ก็คือ Sakura Poring Card นะครับผม ใครอยากจะปลดก็ได้ หรือไม่อยากปลดก็ได้แล้วแต่ แต่ว่ามันเป็นอีเวนต์อย่างนี้ก็ควรจะปลดเก็บเอาไว้นะครับผมในตัวละคร ซึ่งมันจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่ในส่วนของเกราะนะครับผม เมื่อใส่กับเกราะเนี่ยจะบวก strength 1 DEX 1 INT 1นะครับผม แล้วก็เลือด 200 แล้วก็ถ้าสมมุติว่าปลดล็อกในคู่มือเนี่ย จะได้เลือด 30 นะครับ แล้วถ้าเอาใส่ในคู่มือจะได้เลือดอีก 30 ก็เป็น 60 นะครับผม ประเภท item นะครับผมก็คือเอาใส่กับเกราะนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม ส่วนชิ้นส่วนเจ้าสองอย่างนี้ล่ะ หาได้จากไหนนะครับผม ก็คือเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ตีมอนเผ่า Dark นะครับผม กับเผ่าไม่ใช่เผ่าเนี่ยต้องบอกว่าตีมอนประเภท Dark กับประเภท Undead นะครับผม ก็คือ2อย่างนี้นะครับผม ก็จะ drop เจ้าตัวชิ้นส่วน2อันนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ drop เหมือนกันนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ที่ใครๆหลายๆคนสงสัยว่าที่เราไปทำกิจกรรมเนี่ย5วันเนี่ย มันจะไปพอแลกการ์ดใบนี้ได้ยังไงครับผม ก็คือมัน drop ด้วยนะครับผม drop พร้อมกันนะครับผม เจ้าตัวเหรียญตาโปลิงอันนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราตีมอนเนี่ย มันจะ drop ด้วยนะครับผม ของเผ่า Dark นะครับผม กับเผ่า Undead นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่ามีที่ฟาร์มที่ไหนบ้าง บอกเลยว่าที่ที่ผมจะพาไปฟาร์มเจ้าชิ้นส่วนทั้ง3อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถหาเงินไปได้ด้วยนะครับผม โดยเริ่มต้นเนี่ยจะพาไปฟาร์มสำหรับตัวเด็กก่อนนะครับผม อันนี้ก็สำหรับตัวเด็กก่อนนะครับผม ให้ไว้ครับ เคยมีคนขอไว้ว่า เอ้ย แล้วถ้าเป็นตัวที่เลเวลต่ำล่ะพี่ มันจะสามารถไปฟาร์มได้ที่ไหนบ้าง เลเวล 54 นะครับผม มอนตัวนี้นะครับผม คุณต่ำได้ประมาณ บวกลบเนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดอะบวกลบ10ก็คือต่ำกว่านี้10เลเวลหรือสูงกว่านี้10เลเวลถ้ายังจะเอาแบบว่าได้อยู่เหมือนกันก็ บวกลบ20เลเวลแต่บอกเลยว่าเลเวลช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ44ถึง64นะครับผม จะ drop ของได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมและเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเจ้ามอนตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนี่นะครับผมวิธีดูนะครับดูตรงนี้นะครับนี่นะครับวงกลมๆเนี่ย นะครับผมที่เป็นรูปไอ้โม่งสีม่วงๆเนี่ยนะครับผมคือ dark นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ว่าถ้าคุณมีตัวเด็กเลเวลช่วงประมาณอย่างที่ผมบอก44ถึง64นะครับจะไปฟาร์มที่ไหนดี เดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับว้าไปที่มอลล็อกนะครับแล้วก็กดที่ Ant Hell นะครับผม สำหรับคนที่มี VIP นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มี VIP จะวาร์ปเข้า Ant Hell ไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็ ไปนี่เลย มันจะอยู่ทางซ้ายบนนี้นะครับผม บอกเลยว่าถ้าคุณฟาร์มที่นี่ คุณรวยนะครับผมตัวเด็กนะเพราะว่าถามว่าทำไมถึงรวย เจ้าตัวนี้เนี่ยหนึ่งมาพร้อมกับกิจกรรมเลยนะครับนี่เกิดตลอดเลยครับตรงนี้บอกเลยว่า ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ย มันเยอะมากเลยนะครับผมมันเยอะมันเกิดแบบเยอะมากจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับในช่วงเลเวลนี้นะ มันอยู่ไหนเอ่ยโอเค คุณดูของ drop มานะเห็นไหมครับผมมัน drop Solid Shell นะครับผม มัน drop Solid Shell แล้วซึ่งมัน drop ง่ายนะครับแล้วมันขายได้แพงด้วยนะครับตอนนี้ Solid Shell ใช้เยอะนะครับผม แล้วก็มีแนวโน้มจะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพวก creator อะไรพวกนี้ใช้กันตลอดนะครับ หลายๆอย่างที่ต้องใช้ Solid Shell ทำแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คืออันนี้นะครับ ยาเร่งนะครับผมมีทั้งยาเร่งแล้วก็มียาแอดด้วยนะครับผม บอกเลยว่ามอนตัวนี้เป็นมอนที่ drop ของดีนะครับแล้วก็เข้ากับกิจกรรมพอดีนะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นมอนตัวเด็กนะครับผมที่ผมแนะนำมาไว้นะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะ ต่อมาเราจะไปดูมอนผู้ใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูมอนผู้ใหญ่กันนะครับผม โดยถ้าเลเวล105เนี่ย เอาจริงๆแล้วส่วนใหญ่นะที่เขาแนะนำกันนะครับผมเขาก็ น่าจะแนะนำให้คุณไปยิงหมีดำอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าหมีดำจะอยู่ในช่วงเลเวลที่พอดี นะครับผม113แต่ผมเนี่ย105ก็คือฟาร์มได้สบายๆ แต่ว่าถ้าคนที่เลเวลต่ำกว่านี้ล่ะหรือเลเวลเท่าผมเนี่ยที่ยังฟาร์มได้อยู่ผมบอกเลยมีมอนอยู่ตัวหนึ่งที่ ฟาร์มแล้วคุ้มค่านะครับผมก็คือบาโฟนะครับผมบาโฟจูเนียนะครับผม เลเวล93นะครับถึงจะห่างจากเราก็จริง ซึ่งผมเนี่ย105แล้วแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็น map แดงนะครับผมยังไงมันก็อัตรา drop อย่างน้อยผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ได้นะครับผม ก็ drop ของดีนะครับ Necklace of Oblivion นะครับ แล้วก็มี Root Oridicon นะครับ แล้วก็มีใบชุบนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มันอยู่ที่ไหนนะครับ โดยผมแนะนำนะครับ เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ มันอยู่ที่ การ์ดเฮมวิงนะครับผม การ์ดเฮมวิง เราไปกันเลย เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูเลยนะครับผม กดยาซะหน่อย นะครับนิดๆหน่อยๆกดยา A นะครับผม ธรรมดาธรรมดา อ้าว โอเคครับ ผมพลาดแป๊บหนึ่งครับผม ผมลืม มาลูกสมุนมาด้วยนะครับผม โอเคครับผม ไป แล้วก็มันจะอยู่ที่ซ้ายล่างนะครับผม มันอยู่ซ้ายล่างนะครับ โอเค ผมใช้อันวิงเมื่อกี้นี้ก็มีคนเคยมีคนเคยถามมานะครับ มันคือวิงอะไร มันเป็นวิงหมู่นะครับผม วิงปาร์ตี้นะครับผม ก็คือกดแล้วจะไปพร้อมกันทั้งปาร์ตี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงจุดนี้ผมเคยทำวิธีฟาร์มเงินไปแล้วนะครับ บอกเลยว่ารวยนะครับผมสำหรับการอยู่ตรงนี้นะครับ ไป ก็ปล่อยยิงไปตามปกตินะครับผม ของผมอาจจะไม่ได้ใส่อะไรที่ตรงนะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกครับใส่การ์ดประหยัดนะ นี่นะครับ Goblin Archer Goblin Steam นะครับผม ก็ เป็นการ์ดสายประหยัดนะครับผม ซึ่งเราก็เดินยิงไปเรื่อยนะครับผม จากที่ผมลองดูเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็เลเวลต่างจากมันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง มารอดูว่า มันจะ drop ได้ง่ายไหมนะครับผม ขึ้นเป็นหัวหน้าทีม แยกรับ วิธีแยกรับเนี่ย ขออธิบายไว้นิดนึงนะครับผม ก็คือ ผมบอกเลยว่า หลายๆคนเข้าใจผิดว่าพอกดแยกรับแล้วมันจะแชร์ มันจะ ยังไงอ่ะ มันจะไม่แชร์ของ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับผม ของเนี่ยที่ drop ออกมาเนี่ย มันแชร์นะครับผม มันแชร์นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเงินน่ะ คุณอาจจะได้เต็มๆนะผมยิงมาสักพักแล้วนี่ก็ยังไม่มานะครับผม เดี๋ยวต้องรอกันสักแป๊บนะครับผม น่าจะเป็นพื้นฐานมอนที่ต่ำด้วย แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเราไปยิง undead ดูก็รู้แล้วนะครับ อาจจะ drop ยากสักนิดนึงหรือเปล่า เราปล่อยยิงไปเรื่อยนะครับบอกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะมาฟาร์มเนี่ยคุณควรจะเอาออกปาร์ตี้นะครับผม ผมว่าแล้วครับพระผมมันได้แล้วนะ <laughs> พระผมได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับผมว่าจอ2เป็นยังไงนะครับ ตามนี้นะครับดูนะครับดูที่จอพระนะครับนี่นะครับผมชิ้นส่วนเห็นไหมครับ ชิ้นส่วนโปลิง สีชมพูอันนี้นะครับผมหรือจะสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็คือ drop แล้วนะครับผม แต่ตัวผมเองมันยังไม่มานะครับผม ตัวผมเองยังไม่มานะครับแต่ตัวพระมาแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองยิงอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะมันจะมาไหม มาไหมลูก จะมาให้พ่อหน่อยไหม โอเคนะครับดูนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเหรียญนี้ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับ ตัวพระผมนะ ก็ถ้าใครที่จะไปฟาร์มนะครับก็แนะนำว่าจะอยู่ในช่วงเขาเรียกว่ายังไง ให้อยู่ในช่วงเลเวลของตัวเองครับมันจะ drop ค่อนข้างจะง่ายกว่า หรืออาจจะเป็นที่เป็นเพราะว่าผมอาจจะเอาเข้าปาร์ตี้นะครับมันก็เลยแบบ drop ยากหน่อยมันเลยไปสุ่มเข้าตัวนู้นนะครับผม มาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมโอเค นะครับทั้ง2ตัวได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันได้ของดีด้วยนะครับผมสำหรับบาโฟจูเนียนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยนะครับผมที่ผมจะแนะนำนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นมอนฝั่ง Undead แล้วนะครับผม เป็นมอนฝั่ง Undead นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มอนฝั่ง Undead นี่ผมบอกเลยว่าที่มันมีเยอะและมัน drop ของดีนะครับผม ก็คือเจ้า Guardhem Churchyard นะครับผมโอเค ตามนี้เลยอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับผม Guardhem Churchyard เนี่ยมีครบเลยนะครับผมเห็นไหมครับ นี่มี2ตัวนี้นะครับ Dark Peace นะครับผมกับ Evil Dude นะครับผม ซึ่งคุณก็เลือกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกแนะนำให้ว่าคุณจะเลือกยังไงดี ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะฟาร์มทั้ง2อย่าง ผมแนะนำว่าก็คือ2อย่างในที่นี้หมายความว่าชิ้นส่วนโปลิงแล้วก็เงินไปด้วยแนะนำว่าให้ติ๊กยิง Dark Peace นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะฟาร์มชิ้นส่วนโปลิงให้ได้เยอะๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้ติ๊ก Evil Dude จะดีกว่าเพราะว่า Evil Dude เนี่ยมันเยอะครับแล้วคนก็ไม่ค่อยยิงนะครับผม หนึ่งคือมันเยอะสองคือคนไม่ค่อยยิงถามว่าของมันดีไหมนะครับผมของมันดีไหม ของมันก็มี Necklace of Oblivion นะครับผมแล้วก็มีการ์ดนะครับการ์ด Evil Dude เนี่ยก็ล้านกว่านะ1.3 ล้าน ถ้าเกิด drop มาทีหนึ่งตอนคุณกดโซ่เนี่ยก็2ใบนะครับก็2.6 ล้านนะคุณก็เลือกเอาว่าระหว่างคุณจะฟาร์มไซฟ้า นะครับเนี่ยฟาร์มไซฟ้า หรือว่าคุณจะฟาร์ม Evil Dude แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเป็นเนี่ย Dark Peach จะดีกว่าเพราะว่า Dark Peach เนี่ยมีแปนฮอกกี้มีการ์ดแล้วก็มีไซฟ้านะครับผมซึ่ง มันมีของเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย warp ทีมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปที่การ์ดเฮม เชิร์ตยาร์ดนะครับ วิ่ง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  โอเค เราไปชั้น2กันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนหมวกก่อน หรือจริงๆผมไม่ต้องเปลี่ยนหมวกยิงแม่งเปลี่ยนดีกว่า อ่ะอันดับแรกนะครับเข้ามาถึงเราก็ติ๊กเลยนะครับผม Dark Peach นะ แต่ว่ามอนเนี่ยมันจะตีพระของผมนะครับผม ผมเอาพระออกก่อนดีกว่า ไม่ต้องเดินตาม โอเค ตอนนี้คือผมติ๊ก Dark Peach นะครับผม ก็ยิงไปเรื่อย ก็คือจุดที่ผมบอกเลยนะจริงๆคุณควรจะยิง Dark Peach ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า Dark Peach เนี่ยมันมีของเยอะนะ เดี๋ยวระหว่างนี้ที่เรารอมันยิงไปเรื่อยเนี่ย เรามาดูของมันนะอย่างที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้เลยครับผม เราลองมาเปรียบเทียบระหว่าง Evil Dude กับ Dark Peach นะครับเห็นไหมครับ Dark Peach เป็นมอนเลเวล90ซึ่งห่างจากผมประมาณ15เลเวลนะ ก็ค่อนข้างห่างอยู่ แต่ว่าสำหรับใครที่เลเวลถึงเลเวลอยู่ในเกณฑ์ก็80ถึง100นะครับก็โอเคครับฟาร์มนี่แต่ว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะที่ฟาร์มไซฟ้าครับมันก็ได้เยอะนะผมบอกเลยว่ามันได้เยอะครับผมโอเคนะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากจะแย่งกับใครก็แนะนำว่าให้ติ๊กยิง Evil Dude เลยนะครับสำหรับมอนประเภท Undead นะครับผมก็คือแนะนำให้มาตีไซฟ้านะครับก็คือ Dark Peach กับ Evil Dude นะครับ2ตัว แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะตีมอน Dark นะครับผมเผ่า Dark นะ ก็อย่างที่ผมบอกว่า ต้องไปหมาดำในช่วงเลเวลต่ำนะครับผม แล้วก็ในช่วงเลเวลสูงเนี่ยก็จะเป็นหมีดำกับบาโฟ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมหมีดำมันไม่มีอะไรนะครับจริงๆมันไม่ควรจะไปฟาร์มครับแม่งจนบอกเลยว่าอยู่หมีดำเนี่ย ถ้าจะมาอย่างที่ผมบอกก็คือเนี่ยครับ บาโฟจูเนียดีสุดแล้วนะครับผม ก็ไปฟาร์มกันนะครับผม มาแล้วนะครับผมชิ้นส่วนนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วน dark นะครับก็อย่างที่มันบอกอยู่มันจะเป็นสีม่วงนะครับผม ก็โอเคนะครับผมครบถ้วนนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่เมือง แล้วก็ มาถึงอันสุดท้ายนะครับผมก็คือเจ้าตัวเหรียญนี้นะ นี่อันนี้ครับผม เหรียญโปลิงนี้บอกเลยว่ามันสามารถไปแลกของได้นะครับตอนแรกที่มันมีกิจกรรมให้ทำ5วันนะครับผมมันไม่สามารถแลกเจ้าการ์ดตัวนี้ได้ แต่ว่านะตอนนี้แล้วเนี่ยมัน drop จากมอนแล้วนะครับผมก็ คุณก็ไปฟาร์มกันได้นะครับผม สามารถแลกเหรียญทองได้ด้วยนะครับผมแลกได้มีจำกัดนะครับ10เหรียญนะครับผม จะสามารถแลกได้10เหรียญนะครับของแต่ละอย่างจะมีจำกัดนะครับอย่างละ10นะครับ อย่างอันนี้ น้ำยาอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคูณ Job EXP ป่ะ ก็จะแลกได้5ขวดนะครับ ของแต่ละอย่างเขาจะกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าแลกได้เท่าไหร่นะครับอันนี้แลกได้12นะครับ12นะครับ12โอเคนะครับผมการ์ดก็คือ1ใบนะครับผมก็ตามนี้นะครับผม ก็คือวิธีฟาร์มเจ้าตัวชิ้นส่วนโปลิงนะครับ2อันที่มาใหม่วันนี้นะครับผม แล้วก็ เจ้าตัวเหรียญตัวนี้นะครับที่เอาไว้แลกการ์ดการ์ดของมันเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า มันปลดล็อก Attack แล้วก็ M Attack นะครับยังไงก็ต้องแลกมานะครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะ เป็นการ์ดใส่รองเท้านะครับผม โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนหมดแล้วนะครับผมก็คือวิธีฟาร์มชิ้นส่วนโปลิงนะครับแล้วก็ สามารถหาเงินได้ไปด้วยนะครับผมก็คือรวยด้วยนะครับแล้วติดอยู่อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปเลยครับผม ชิ้นส่วนโปลิงสามารถเอาไปขายได้นะครับผม มันสามารถ เอาไปขายได้นะครับผม มันมีราคานะครับผม <coughs> โอเคนะครับผม เรียบร้อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนี้มันถึงไม่ขึ้นนะครับจริงๆมันมีราคานะครับมันสามารถขายได้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วนะครับผมโอเค ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม The Ngor Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า